สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ สิบโมงแปดนาทีครับวันนี้มาสอนหนังสือ เอ่อเรื่อง YouTube Marketing นะครับให้กับ ไอ ซี ดี แอล นะครับ ก็ในคลาสวันนี้ผมสอนเรื่องของการ ปรับแต่งคลิปแล้วก็ วิธีการทำคอนเทนต์นะครับแต่ว่าระหว่างพักเนี่ยผมก็อยากจะมา เล่าว่าวันนี้มีชุมนุมที่ไหน นอกเหนือจากที่ถนนอักษะแล้วนะครับมี ที่ไต้หวันนะครับแล้วก็มีที่บอสตัน ที่ผมคุ้นคุ้นเคยนะครับเรื่องเดี๋ยวจะเล่ายาวๆให้ฟังนะครับ แล้วก็มีที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายครับทางราษฎรรำพันนะครับ นี่ฮะ เขาเริ่มต้นวันนี้มีที่ไต้หวันนะครับมีที่ไต้หวัน มีที่ไต้หวันอันนี้ก็มีที่ไต้หวันนะครับที่ไต้หวัน ไทเปนะฮะกูสั่งให้มึงอยู่ใต้รัฐธรรมนูญนะครับ อย่าปล่อยให้เพื่อนเราสู้เพียงลำพังนะครับ ที่ข้างกงสุลไทยไทเปนะฮะ เปเนี่ยก็ไต้หวันเนี่ยก็ห่างจากเมืองถ้าบินนะครับก็ประมาณ สามชั่วโมงสามชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็คนไทยก็ไปอยู่ที่นั่นเยอะนะครับผมก็เคยไปไต้หวันอยู่ สองสาม ครั้ง ก็เข้าใจว่าน่าจะ เร็วกว่าเมืองไทยสักชั่วโมงเลยประมาณนั้นนะฮะ ครับจากไต้หวันเราไปที่บอสตันที่สหรัฐกันนะครับ ที่นี่ผมคุ้นเคยมากครับเนี่ยก็ เป็นกลุ่มของ Boston for Thai Democracy นะครับ ก็เขาชุมนุมกันที่ ที่ภูมิพลสแควร์นะครับหรือว่า Charles Square Farmer Market นะครับ ที่ ภูมิพลสแควร์นะครับ จริงๆผมสนิทกับที่มูลนิธิมากนะครับผมเคยไปอาศัยที่มูลนิธิอยู่หรือว่า เค ที บี เอฟ เนี่ยอยู่ถึง สองเดือนนะครับ เจ้าของผู้ก่อตั้งมูลนิธิพี่มานะกับพี่ชนธนี น่ารักมากครับแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าประวัติแท่นภูมิพลเนี่ย มาได้ยังไงนะครับอันนี้ก็ เชิญชาวบอสตันเนียนตะโกน บอกกูสั่งให้มึงอยู่ใต้รัฐธรรมนูญนะครับเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับการที่ จริงๆแล้วมูลนิธิ เค ที บี เอฟ เนี่ยเขาพูดถึงสมเด็จพระราชบิดาอาจจะเยอะมากกว่าในหลวงด้วยนะครับ นะครับอันนี้ที่เชียงรายครับอำเภอเทิงครับอยู่ห่างจากเชียงรายสัก หกถึงเจ็ดสิบ กิโลนะครับ แม่น้ำอิงออกไปทางตะวัน ตะวันออกนะครับก็จะ ลงไประดับอำเภอแล้วนะครับ ลงไประดับอำเภอแล้วก็มีที่ไหนอีกค่ะ แล้วก็มีบ่อวินฮะบ่อวินที่ บ่อวินนี้ที่ไหนอะชลบุรีใช่ไหม ชลบุรีนะฮะบ่อวินรวมพลไม่ทนเผด็จการนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาครับ บ่อวินชลบุรีใช่ครับ บ่อวินชลบุรีนะครับ เชียงรายนะครับไต้หวัน ครับต้องขอบคุณรัษฎรรำพันธ์ด้วยนะครับ ครับขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ สวัสดีครับ